นี่เป็นภาพในหน่วยเลือกตั้งที่ 4 ครับโรงเรียนบ้านขุนห้วยตากพัฒนานะครับชาวบ้านบันทึกภาพเอาไว้เมื่อวานนี้ครับจะเห็นว่าในหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเงียบเหงานะครับมีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยแต่ไม่มีชาวบ้านออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนทั้งที่หน่วยเลือกตั้งแห่งนี้ครับมีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ถึง 1,140 คนนะครับ พันกว่าคนท่านผู้ชมมีรายงานครับว่าหลังทราบว่าชาวบ้านไม่ยอมออกมาใช้สิทธิ์เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็เข้าไปพูดคุยกับผู้นำชุมชนนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะนี่เป็นมติของชุมชนสุดท้ายเมื่อถึงเวลาปิดหีบครับกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งต้องลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับแล้วก็รายงานให้กกต.จังหวัดตากรับทราบครับ สอบถามชาวบ้านก็คือชาวบ้านม้งขุนห้วยตากให้ข้อมูลครับสาเหตุที่พร้อมใจกันไม่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพราะว่าชุมชนแห่งนี้ครับก่อตั้งมากว่า 60 ปีนะครับแต่กลับไม่มีไฟฟ้าใช้เสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายเนี่ยอยู่ห่างจากชุมชน 8 กิโลเมตรครับ ที่ผ่านมาเคยมีผู้สมัครสสเข้ามาหาเสียงแล้วก็รับปากเดี๋ยวเอาไฟฟ้าเข้ามาในพื้นที่แต่พอได้รับเลือกตั้งก็หายเงียบไปครับชาวบ้านมองว่าการเข้าถึงไฟฟ้าเนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับ
ใครเข้ามาใช้สิทธิ์เลยนะคะ
แต่ชาวบ้านกลับไม่ได้รับ
คนวันนี้เรามาดูการเลือกตั้งของ
แล้วก็ถูกละเลยก็เลยบอยคอตไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับ
บ้าน หมู่ 5ตำบลท้องฟ้าอำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะคะ
ส่วนในคลิป ที่เห็นเสาแล้วก็สายไฟฟ้าบริเวณโรงเรียนบ้านขุนห้วยตากพัฒนา
นี้ดูสถานการณ์การเลือกตั้งของวันนี้
ชาวบ้านบอกว่านั่นไม่ใช่ไฟฟ้า
ไม่มีใครมาใช้สิทธิ์เลยนะคะ
แต่ระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์
ก็ดูเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่มีคน
ซึ่งปัจจุบันใช้งานไม่ได้แล้วครับ การตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าปัญหาการขอติดตั้งไฟฟ้าในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับเกิดจากอยู่ในพื้นที่ป่าครับจึงไม่สามารถขยายเขตบริการไฟฟ้าเข้าไปยังชุมชนได้ครับ
ไม่มีใครมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้เลย